สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับนะมีมาเสนออีกแล้วครับหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะตอนนี้เข้ามาแล้วครับ Honda CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวรายละเอียดทิ้งไว้ใต้คลิปนะ คันนี้ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับผมนะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับนะรถเดิมๆนะครับผมนะกระจกเดิมนะครับจากโรงงานเลยกระจกเดิมจากโรงงานชิวเดิมนะครับเดิมๆเลยนะโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับสวยๆนะโช้คไม่รั่วไม่ซึมมีกายว่าน้ำแต่งมาขอท่อใสๆเลยนะนี่ยาง เป็นยางเดิมนะครับยางเดิมจากโรงงานอยู่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้สองเส้นเลยนะเปลี่ยนให้สองเส้นหน้าหลังเปลี่ยนให้สองเส้นเลย นี่จานเบรกก็คือใสๆสวยๆเลยนะ เหลือเยอะนะครับผมนะผ้าเบรกเต็มนะครับนะสวยๆเลยอาจจะมีรอยขนมงขนแมวเนาะตามการใช้งานเนาะรถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่ต้องกลัวนะ นี่สวยๆเลยนะครับผมนะเครื่องสวยๆใสๆเลยนะท่อเดิมจากโรงงานนะครับท่อเดิมจากโรงงานยางผมเปลี่ยนใหม่สองเส้นบอกแล้วไม่ต้องกลัวนะนี่จานเบรกหลังก็คือใสๆสวยๆนะผ้าเบรกก็คือเหลือเต็มเลยนะนี่ข้างนงข้างในอะไรผมถ่ายให้หมดทุกอย่างนะท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมจากโรงงานนี่สวยๆเลย โซ่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะโซ่ยังใช้ได้อยู่นะนี่เหลือๆเลยครับโช้คข้างในก็สวยๆนะโช้คหลังนะ ไม่รั่วไม่ซึมอะไรเลยนะครับผมนะนี่อาจจะมีรอยขุดขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเนาะรถไม่ล้มไม่ชนนะครับไม่ต้องกลัวนะนี่ประมาณนี้นะครับโดยรวมถือว่าสวยครับผมอาจจะมีตำนงตำหนิเล็กๆน้อยๆเนาะใครไม่ซีเรียสจัดได้เลยนะครับผมนะรถเดิมๆเอกสารครบนะครับพรบภาษีเล่มพร้อมโอน Book Service ครบเลย นะ ครบเลย นะคันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์แค่ สองหมื่นกว่าโลนะครับ สองหมื่น กว่าโลสวยๆนะครับ นี่ฟรีดาวด้วยนะครับผมนะผ่อนถูกมากนะลูกค้าจะผ่อนสามปีสี่ปีห้าปีแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับรถสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆเลย ทุกซอกทุกมุมอะไรผมถ่ายให้ดูหมดนะคำตรงคำเตือนอยู่ครบนะเบาะสวยๆนี่สวยๆเลยอาจจะมีนี่ตรงนี้ เป็นผมว่าเกือบทุกคันนะไม่รู้มันโดนอะไรนะนี่ ไม่แตกนะครับไม่ได้แตกนะใช้ได้นะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับสวยๆเลยอืม ทุกซอกทุกมุมเครื่องอะไรผมถ่ายให้ดูหมดเลยครับใสๆเลยนะข้างในใสๆท่อใสๆสวยๆเลย เออ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับรถใช้งานนะ สนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับผมนะนี่สวยๆเลยครับสต็อปเปอร์อะไรก็สวยๆนะรถไม่ล้มไม่ชนนะครับการันตีไม่ต้องกลัว นะซื้อไปแล้วถ้ารู้ทีหลังนะครับว่ารถขี่รถชนมาเอามาคืนนะครับผมคืนเงินให้ไม่ต้องกลัวนะ ก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองทุกคันสวิตให้เรียบร้อยนะ เช็คบงเช็คแบตน้ำหล่อยงน้ำหล่อเย็นน้ำมันวงน้ำมันเบรกผมเช็คให้หมดทุกอย่างเติมน้ำมันให้อีกสามถึงสี่ร้อยบาททุกคันก่อนส่งลูกค้าไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานไปเลยครับผมยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับนะได้รถไปนะใช้งานอย่างเดียวนะครับผมนะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับกรุงเทพและปริมณฑลผมส่งให้ฟรีนะส่งฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่ต้องกลัว นะฟรีทุกอย่างเลยครับผมนะ อันนี้มีอยู่คันเดียวนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับ มอซาก็มี ห้าร้อย เอฟ ก็มีอ่า สองร้อยห้าสิบ อาร์ ก็มีนะครับ แซด หกห้าศูนย์ ก็มี ซี บี ก็มี แซด เก้าร้อย ก็มี ซี บี อาร์ ก็มีนะ สามารถเข้ามาดูรถได้นะครับร้านอยู่สมุทรสาครนะครับมหาชัยพระรามสองนะใครที่ผ่านไปผ่านมาสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะมาทดลองขับได้มาขึ้นคอมได้นะครับผมนะไม่ต้องกลัวนะครับนะซื้อจากร้านแบงค์ช็อปอุ่นใจนะผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมนะ Honda CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับถ้าผมจำผิดปี สองพันยี่สิบ นะครับนะ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมก็ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ อ่ะลืมไปละเปิดดูเลขไมล์กันหน่อยเนาะฟังเสียงท่อเนาะ นี่เลขไมล์นะครับ สองหมื่นนะครับเลขไมล์สองหมื่น เอกสารครบพรบภาษีเล่มพร้อมโอนเลยนะ สวยๆอะไรครับผม อ่ะรถสวยๆนะครับเดิมๆสวยๆเดิมๆไฟออกครบแล้วครับระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะนี่ไฟลงไฟเลี้ยวออกครบแล้วครับนะ ไฟฝ่ามาครบเลย เออ ออกครบหมดนะครับนะออกครบหมดนะ ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะคันนี้ ไม่ต้องกลัวครับผมเช็คเครื่องระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานอย่างเดียวเนาะ โอเคนะครับผมนะฝากไปอีกคันหนึ่งนะครับ Honda CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับสวยๆเลยนะใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับขอบคุณครับผม